สวัสดีครับ วันนี้ผมมามาดูนะครับ อันนี้เครื่องฟักเนี่ยเปิดน้ำนะครับนะปรับตรงนี้นะครับ ปรับให้มันน้ำแรงขึ้นดันแรงขึ้นนะครับ เพื่อจะทำความสะอาดนะครับกลวยนะครับ อันนี้ก็ต้องล้างด้วยนะครับสวิงสีแดงนะครับตักล้างให้สะอาดเลยนะครับ และช่องนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ รวบรวมไว้ในถังนะครับอันนี้ท้ายสุดนะครับ อันนี้ท้ายสุดนะครับ ใต้ท้องรังไข่ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับเพราะว่ารังไข่แต่ละรังนะครับมันจะได้นิดเดียวนะครับ คือค่อยๆเก็บสะสมนะครับ ให้ท้ายสุดนะครับ เลยปั๊มเลยก็ต้องเดินตลอดเวลานะครับ เพื่อจะได้ระบายลูกปลาไหลด้วยนะครับ พักฟื้นนะครับ ส่วนที่เก็บไปนะครับอันนี้ที่เก็บไปนะครับ รวบรวมไว้ทั้งหมดนะครับ อยู่ในถังนะครับ ในถังนี้นะครับ คือตัวนี้สิบกว่าวันแล้วนะครับ รังไข่ยุบหมดแล้วนะครับ คือลักษณะตัวก็ตัวเล็กๆนะครับ ดูออกดูจะออกเรียวๆนะครับเล็กๆนะครับ นะครับเก็บสะสมนะครับ ที่ผมถ่ายทำขึ้นมาเนี่ยคือคือเหมาะเหมาะกับท่านมือใหม่นะครับที่จะหัดเพาะเลี้ยงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะครับอันนี้ก็นี่ก็ ใต้ท้องยุบหมดแล้วนะครับ กะว่าตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเรียวยาวๆนะครับเล็กๆนะครับ เดี๋ยวช่วงประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้อาหาร นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะครับเนี่ยครับตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะได้อธิบายนะครับ อาหารก็เป็นอาหารเม็ดนะครับ นะครับอาหารเม็ดนะครับนี่ครับคือผสมกับน้ำนะครับแช่ไว้สักพักนะครับ อาหาร ตัวนี้ก็โปรตีนสี่สิบสองนะครับ นะครับโปรตีนสี่สิบสองนะครับอาหารลูกปลาทุกชนิดนะครับ ใบละอ่อนนะครับแล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะครับ ปั้นเป็นก้อนเนี่ยผมจะวางสาม สี่ ห้า หกจุดนะครับ นะครับ คือลักษณะแบบนี้ครับเพราะว่าหลังจากหลังจากให้อาหารเสร็จแล้วนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าหรืออะไรเนี่ยครับ ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำและเติมน้ำใหม่นะครับ หลังจากให้อาหารเสร็จแล้วนะครับ ถ้าคือว่าไม่เปลี่ยนนะครับถ้าให้อาหารน้ำมันจะสีน้ำมันจะ มัวครับน้ำมันจะมัวนะครับ เดี๋ยวปลาไหลเดี๋ยวลูกปลาไหลจะเกิดอาการนะครับ คือแล้วมันน้ำมันจะสีมัวนะขุ่นนะครับขุ่นมัวนะครับ หลังจาก หนึ่งชั่วโมง ไปแล้วนะครับเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ คือจะให้อาหารก็ช่วงเช้า กลางวัน หรือสามเวลาก็ได้ช่วงเช้าเที่ยงเย็นนะครับ ประมาณสามเวลานะครับ และแต่สะดวกนะครับเพราะว่าลูกปลาไหลยังเล็กเราให้ช่วงไหนก็ได้นะครับ นี่อย่าลืมนะเปลี่ยนน้ำนะครับ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางมือใหม่ด้วยนะครับ คือเพาะเองเลี้ยงเองนะครับ คือหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมทำไม่ยาวนะครับ เพราะว่า ยอดวิวก็น้อยนะครับเพราะคนดูน้อยนะครับ เลยผมก็เลยพยายามอัปเดตให้สำหรับมือใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับทุกวันนะครับเปลี่ยนน้ำทุกวัน จนถึง สองสาม เดือนเลยนะครับ เอาเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ